เตรียมตัวออกเดินทางได้
เราพร้อมจะไปกันแล้วนะเพื่อน
นับสามสองหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ได้ไปไกลขนาดนั้น พาไปเที่ยวอยุธยาหนึ่งวันชิวๆใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง มาถึงช่วงสายๆแวะจิบกาแฟร้านสิริพรโฮมเมดมีกาแฟหลากหลายสายพันธุ์ขนมเค้กทำเองหอมๆ เอาละตื่นแล้วขับเข้ามาถึงในเมืองแวะกินก๋วยเตี๋ยวพี่โนโอ้คนเยอะมีที่ว่างให้ผมสักโต๊ะไหมครับ เมนูเด็ดเนื้อตุ๋นต้มแซ่บหม้อไฟ เนื้อแดดเดียวทอดกะเพราเนื้อคั่วแห้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนื้อย่างช้ำๆมาแล้วต้องแวะมาโดนพาไปกินโรตีสายไหมแม่ป้อม โอ้เพิ่งสิบเอ็ดโมงเองหมดแล้ว คุณแม่ก็ใจดีมากบอกห้าโมงเย็นให้มารับไปเดินชมโบราณสถานที่วัดมหาธาตุมีเศียรพระพุทธรูปร้อยปีในรากไม้ เป็นหนึ่งในมรดกโลกของประเทศ กินไอติมตัดโบราณคุณป้าเย็นๆแวะไปเล่นและให้อาหารน้องช้างที่พเนียดคลองช้างอยุธยา
แวะมาให้อาหารดูความน่ารักของพวกเรากันนะ
ไปกันต่อที่ปราสาทนครหลวง เป็นสถาปัตยกรรมผสมผสานไทยของคู่เมืองอยุธยา ไปไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคลกันต่อ ที่วัดตะโกหลวงพ่อรวย พระเกจิอาจารย์แห่งกรุงเก่าที่เด่นดังด้านมหาลาภซึ่งใกล้ๆวัดมีสวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนปาร์คโอ้สิงโตไลเกอร์อนาคอนดางูเหลือมเผือกนั่นอัลปาก้า
งำงำงำ
นกกระจอกเทศตัวสูงกว่าผมอีกฮิปโป
โอ้ร้อนลงน้ำดีกว่า
อูฐม้าลายปลาช่อนอเมซอน ยีราฟ
แปรบแปรบ
เดินเพลินจนห้าโมงเย็นแล้ว แวะไปเอาโรตีสายไหมแม่ป้อม
อือหือ
แป้งหนึบหอม มาเที่ยวกันนะ